สวัสดีมือเลขออกเนาะค่ะ พี่น้องป้องไป
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อค่ะ เลขดังก็มีหลายสำนักหลายอาจารย์ก็ขอให้โชคดีเนาะค่ะเมื่อนี้ทีมท่วนเนาะค่ะเนาะเบิกทราบฝันคักคักย่านพี่น้องพลาดแหมเมื่องวดนี้จังได้กระถือจังได้กระถือคิดว่า เพราะว่ามันฝันดีตลอดแม่โอปอมันบ่คือสุงวดแหม
อืม ครับ
คือจังหวัดที่แล้วนั้นได้มือเลขออกฝันว่าได้เหยียบขี่นี่หูเลยว่าเลขมันสิบ่เข้า
อืม
มื้อนี้พอฝันดีแหมเมื่อคืนนี้ฝันว่าไปงานเข้าเจ้ามีแต่ผู้หญิงเข้าเจ้าอยู่เรือแม่ตะเคียนส่งปูลงน้ำก่อนว่าสันอยู่ลงน้ำบาดเบิกทราบเลยว่าเอาเพิ่นขึ้นมาแล้วคือเสียเอาลงน้ำอีกเลยว่าพ่ออยู่ลงแล้วสิเป็นผู้อยู่เรือน่ะสิเป็นแม่ตะเคียนนี่สิเป็นหยังฮือเขาเอิ่นบ่ฮู้คือกันแหมแต่ว่าสิเป็นปูนี่ล่ะเขามาตำเบิกทรัพย์เขาสิงหั่นนะ
อืม
เขาสิงนะไห้ห้องไรเอาปูขึ้นมาแน่อย่าเอาปูลงน้ำเอาปูขึ้นมาแน่ว่าสันไห้ไรแม้แต่ว่าเรือมันเป็นเรือโบราณเด้เรือโบราณฟังดีๆมีแต่ผู้ยิ่งซอยกันอยู่ลงน้ำบาดนี้เพิ่นเลยมาสิงเบิกทรัพย์บาดนี้เบิกทรัพย์ก็ได้ว่าเอาเพิ่นขึ้นน้ำเด้อมุ่นเพิ่นขึ้นจากน้ำเพิ่นอยากขึ้นแล้วว่าสั่นอันเรือโบราณเรือแม่ตะเคียนหรือว่าจังซี่เมื่อคืนนี่นะแต่เก่าคันเลขบ่ออกสิบ่ฝันจังซี่
อืม อา
แล้วก็ฝันว่าไปงานเลี้ยงพวกผู้ใหญ่หูจักกันนี่ล่ะเพิ่นเป็นงานหยังดอกเพิ่นเลี้ยงพอดีเห็นไหมเดี๋ยวไปงานเพิ่นไหมงานเฮียน่ะแม่โอปออยู่อำเภอเพ็ญว่าซั่นในฝันหั่นนะแต่ไปกินเลี้ยงแม่เมื่อคืนนี่ตีซอยเบิกทรัพย์แน่เรือมันเป็นหยังเบิกทรัพย์ตีหันเป็นเจ็ดหนึ่งสี่มันสีแมนบอสันเด้อันนี้ว่าโค้งสุดท้ายเนาะ
อืม อืม
แล้วก็เบิกทรัพย์พอซื้อไปเจ็ดสี่แปดเจ็ดสี่แปดมาแต่ใสคือตองวดเนาะค่ะฝันคักฝันแน่เห็นคักเห็นแน่เห็นแขนแขนผุนเด้บ่แม่นเห็นธรรมดาเด้
อืม อืม
ฝันว่าไปเฮ็ด YouTube นี่ล่ะถือกล้องเนาะไปกับโอปอแล้วก็ทีมงานหลายคนขี่มอไซค์ไป ไปละปูเพิ่นปูดำเพิ่นซื้อปูดำไปฉีมลงกลางปราสาทบัดนี้อุ้ยมาอย่างปูเลยว่าสิเอากลางปราสาทนี่บ่เรียกเอาอยู่นี่ล่ะมันจังแม่นเพิ่นว่าเพิ่นได้แต่งขันหาขึ้นแล้วเพิ่นได้ขอปูพุ่มเจ้าที่ปราสาทนะให้เพิ่นได้ให้เบิกทรัพย์นะเอาเอาดวงแก้วเสียงว่าสั่นก็ได้จับถูกได้อันหนึงไปจุดให้เขาบัดนี้หมู่ยูทูบเอากล้องไปจี้เลขบาดนี้ซุ่มผีในปราสาทออกมาหุ่มมาหยังกันเนาะซุ่มนี่เพิ่นเว้ากันนะมาอีหยังล่ะน้อยเพิ่นว่ามาเอาเลขปู่พามาเอาเลขแก้วว่าต้องตื่นต้องย่านดอกคอยมาเอาเลขว่าสั่นบาดผีมาเป็นพันพันตัวมาอ้อมบ้งใบ มาให้เอาน้ำแน่ข่อยจะข่อยสิซื้อเลขมาเอาน้ำแน่ว่าซั่น มาเลขธูปใหม่ออกมาแล้ว มีแอดมินผู้หนึ่งได้ห้องขึ้นออกแล้วเบิกทรัพย์ออกแล้วว่าซั่น ตัวใดล่ะแอดว่าซั่น เจ็ดสี่แปดว่าซั่นบ่เสียมาเบิ่งที่ล่ะบ่เสียเขามาเบิ่งใกล้ๆว่าซั่นก็ได้ย่างเขาไปซองเบิ่งว้ายออกแม่นอีหลีเมืองเกิ้งอยู่เจ็ดสี่แปดในฝันหั่นน่ะบัดซุ่มผีหัวเบิ่งได้ได้เจ็ดสี่แปดบ่มันนะแม่นจ้าเจ็ดสี่แปดผู้ใดมาก็ไปซื้อเอาเด้อเลยว่าสิได้บอกผีไปซื้อเลข
อืม
ไชโย ไชโยเพิ่นว่าผู้ลางคนก็ตบมือไชโยไชโยเพิ่นว่า
อืม
เลขออกแล้วเลขออกแล้วเพิ่นว่าเลขออกเจ็ดสี่แปดเพิ่นว่า ผีหั่นน่ะพากันหุ่มไชโยกัน บาดนี้หมู่เก่าเนาะเพิ่นได้ว่า อันโบโบโตถือเลขแล้วนั่นโตซื้อเฮียนให้เฮาในเด้อเฮาสิเอาเงินไปใช้หนี้ว่าซั่น เฮียนหลังไหนล่ะเฮียนอยู่นี่ล่ะอยู่นำบ้านนอกเฮานี่ล่ะ เฮาสิขายแหมว่าซั่นสิขายเท่าใด สามล้านกว่าบาทนี่ล่ะโอ้ยมาขายแพงแท้ นี่นำบ้านนอกก็ขายแพงเนาะได้ว่าเดี๋ยวถึงรางวัลที่หนึ่งสิซื้อให้ดอกได้ว่าในความฝันหั่นน่ะ แล้วก็มาซื้อเลขมาแล้วมาฝันว่าโอปอนะ พาปีนขึ้นไปถึงหอระฆัง เพิ่นไปเพิ่นขึ้นไปก่อนที่แรกเพิ่นเตรียมอาหารไว้เทิงพุ่น มามาเบิกทรัพย์มากินข้าวว่าซั่น กินที่ไหนล่ะ พี่นี่นี่อยู่ข้างบนว่าซั่นปีนบันไดขึ้นมาเลยว่าซั่น ป้าจะแม่นพากันอึดหมองกินไปกินทั้งหอระฆังอยู่วัดแหม
อา
ก็เลยปีนขึ้นไปปีนบันไดขึ้นไปอันนี้ฝันเด้อพี่น้อง ไปฮอดอ่ะมีเจนูดมีโอปอมีเบิกทรัพย์ แต่ว่าคนที่เตรียมอาหารไว้ให้น่ะคือโอปอ อาหารเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นขึ้นไปทั้งเทิงก็สิเป็นหอระฆังเป็นระฆังไง บัดสิกินข้าวละตีของโมงโมงแหม กินได้เพิ่นว่า ข่อยสิกินเบิดบ่เท่าคือคือหลายแท้เจ้าคือเตรียมมันเป็นพิซซ่าเนาะซ่อนไว้ในถาดในถาดนะ
อืม
เป็นสั้นเป็นสั้น เจ้าของยิ่งป่วยอยู่รีบกินจะได้หายว่าสั่น กินไปเลยพี่เตรียมไว้ให้เยอะแยะน่ะ ไม่ต้องอดว่าสั่น ก็เลยจับถาดพิซซ่าออกมา จับออกมากินบวยบวยบวยโอ้พิซซ่าเจ้าคือแซ่บแท้อ้วนว่าสั่นเฮ็ดให้กินอีกแน่เด้อจังสีเลยวาจั่งสิ ก็เลยว่างวดนี้ สิดังน้ำเลขบ่ หรือสิถือรางวัลที่หนึ่ง
อืม
แต่ว่าคันถือรางวัลที่หนึ่ง เบิกทรัพย์บ่ออกซื้อเด้อพี่น้องเบิกทรัพย์สิสร้างลานพญานาคให้มันแล้วแล้วก็สิไปทำบุญแต่ก็สิปล่อยเลขต่อไปสิอยู่แบบ บ่ปากนี่ล่ะมันสิซื้อบ่ได้งวดรุ่นเนาะ
ไหนดูตัวเลขหน่อยเบิกทรัพย์ไหนรางวัลที่หนึ่งไหนมาดูดู
เขาสิเอาเบิดก่อนแต่ก็สิแบ่งปันนี่แล้วรางวัลที่หนึ่ง <coughs> แต่ว่ามีเพิ่มมาเจ็ดหนึ่งสี่เด้
<laughs>
ข่อยมักแห้งนะเจ็ดสี่แปดเด้
มักแฮงคือเจ็ดสี่แปด
โอ้ยผู้เฒ่าน้ำบานซื้อน้ำข่อยว่าสั่นเจ็ดสี่แปด
แล้วอืม
เอาไปลองเบิ่งค่ะซื้อคันมากเนาะ
เน้นคือในวงกลมใช่ไหมเบิกทรัพย์
แม่นค่ะ แต่ว่ามาเพิ่มตัวนี้เด้อค่ะ
มันมาจากไหนครับเจ็ดหนึ่งสี่เนี่ย
เจ็ดหนึ่งสี่อันฝันเมื่อคืนเด้เขาอยู่เรือแม่ตะเคียนลงน้ำแม่มันจะผู้ยิ่งอยู่แม่
อืม
อยู่แล้วเพิ่นมาตำเบิกทราบเนาะค่ะก็อย่าลืมอายุเบิกทราบเด้อสามสิบเจ็ด นี่มักเป็นลางเด้อค่ะสามเจ็ดกับห้าศูนย์นี่หาศูนย์อ่ะฝันเห็นพ่อแต่ตองวดงวดนี้มิแต่ฝันแต่ได้กินดีดีเด้ฝันว่าพ่อที่ตายไปแล้วนะขึ้นมา เอาทับทิม
ครับ
มาให้กินทับทิมแก้วมรกต ทับทิมบ้านเฮาเป็นสีแดงเนื้อก็สีแดงกับสีขาวเนาะ อันนี้เพิ่นพาออกมาให้เพิ่นตายแล้วล่ะเพิ่นพาออกมาให้ทับทิมทางในพอเป็นเนื้อสีเขียวออกแสงแหมมรกตแหม
อืม อืม เนี่ย
กินแซ่บไรพ่อ ทับทิมเมืองเจ้าคือบ่คือเมืองมนุษย์เฮาเนาะว่าซั่นได้บอกอีพ่อนะ
ครับ
ฝันเห็นเล่าย่ามใดมันออกหาศูนย์หรือบ่ก็สี่เก้าเนาะก็เลยกันไว้ให้คือสี่เก้าเนาะค่ะ
โอ้ถ้าเกิดฝันเห็นทีไรมันจะเข้า
แม่นพ่อไปซื้อเลขมาเมื่อทุกอย่างแล้วก่อนใกล้ๆมือเลขออกฝันว่าได้เงินตั้งท่อเพียงเงินหลายล้านเด้
โอ
ไปเอาอ้ยู่ไสไปเอาอยู่ธนาคาร แต่ว่าคันเบอถือรางวัลที่หนึ่งนี่ก็สิไปเอาอยู่ธนาคารละงวดเนี่ย
กองสลากนู่นแหล้ว
คิดว่า บ่เฮาไปกองสลากบ่
อืม
กองซ้ำพี่เด้
<chuckles>
ป้าเงินตั้งหลายล้านหอบมากกับบ่ไหว บ้านนี้หอบไปไว้บ้านเลขที่หนึ่งสี่แปดบ้านป้า
อันนี้เป็นความฝันนะครับ
บ้านเลขที่หนึ่งสี่แปด บ้านนี้เบิกทรัพย์เลยบ่ไว้ใจย่านเขาลักเอาเงินว่าสั่นก็เลยหอบเงินออกมาใส่บ้านเลขที่เจ้าของหนึ่งสี่เก้า ก็เลยจังสี่แปดสี่เก้านี่กันไว้เรียบร้อย
คือ
บาดโอปอก็มาฝันย้ำอีกเนาะ
กันไว้หมดเลย ครับ
ฝันเห็นบ้านเลขที่หนึ่งสี่แปดมันบ่
ฝันว่าได้แบกข้าว
นั่น
เข้าไปในบ้านเลขที่หนึ่งสี่แปดนี่แหละครับ
ค่อยว่าเลขสีขาวแล้วอ้วน
อืมแบกข้าวสามสี่กระสอบ
มันสิออกสี่แปดนี่แหละค่อยว่า
แบกคนเดียวด้วยนะ
มันสิออกสี่แปดเนื้อไทยมันคือกัน
อืม อายุอายุพี่ก็สี่สิบสามพอดีสี่สิบสองย่างสี่สิบสามพอดี
บ่
อ่า ตรงกันเลย
สี่สามสี่แปด
ก็เป็นแนวทางเป็นความฝันเป็นความฝันเนาะก็มีอยู่ในนั้นสี่สาม
สี่สามมันสิมาบ่ บ่มีนะโอ้สี่สามเออเออเออนี่สี่สามเอาอัน
มี
ปากกามาเนี่ย
อืมวงกลมเลย
เพราะว่าตัวนี้ว่ามันออกเลขเล่าแล้วก็เลยบ่ได้ลงให้นะสี่แปด
อืม
ไปออกเลขเล่าดีดีเด้อพี่น้อง
นี่ก็มีตัดเล่นเอาเจ็ดสี่แปดนี่
น่าจะวงกลมไม่เลย
อืมมันตัวเดียวกันนะครับมันก็
อืมมันมันแบบมันลงแต่สี่แปดสี่แปดนะ
อืมสี่แปดกับเจ็ดสี่นี่แหละครับ
ตัวเดียวกันแต่ว่าอันแยกสองตัวออกไงนะ อันนี้เป็นเลข เลขอันพระธุดงค์พระไหนมาพระธุดงค์ทางหนองบัวลำพูสี่ศูนย์หกศูนย์สามหกสี่สาม เอามาแอมแปะซื่อๆเด้อค่ะเด้อ
เอาแต่แต่ของเบิกทรัพย์จริงๆมันมีตัวไหนบ้าง
เบิกทรัพย์จะมีอยู่นี่
อ่า
เขียนให้หน้าหนึ่งก็ได้
อ่าเพราะว่าเอาแบบ
อันนี้พระธุดงค์ฝากปล่อยเอาแบบกระชับเลยเนาะ
โอ้ เอาของตัวเองเลย นะครับเอฟซีจะ
เอามั่นใจเลยเนาะ เอฟ ซีเนาะ
แมน เอฟซี จะได้สำหรับ เอฟ ซี ที่ทุนน้อยนะครับผมวันนี้ก็วันโชควันลาภแล้วนะครับ
ได้ได้จัดให้
อืม
ซื้อยังหลายเลขออกมีอีกว่าจ้ะอยู่ในหั่นนะ
คู่หนึ่งล่าง อ๋ออยู่ไหน
กระดาษกระดาษใหญ่ บ่บ่ในถุงเลยมันจังซัด อืม
นี่นะครับรอสักครู่นะครับเป็นชุด เน้นนะครับเพิ่งรู้ว่าเป็นเลขพระธุดงค์มาจากไหน
<laughs> เลขพระธุดงค์มันคือๆนะ
ถึงว่าทำไมเลขเบิกทรัพย์คือหลายแท้
สองตัวนี้ตาเหรียญเอาเนาะ
อ่าตัดเล่นเอาเอาแบบกระชับเลยนะครับ
เอากระชับเลยฟันทุ่งเลย
อืม
ครับมันเจ็ดหนึ่งสี่เนาะเมื่อกี้แล้วก็หนึ่งสี่แปดเนาะ ซ้ำนี่แหละพี่น้องซื้อหัวมันได้
สี่สามด้วยนะสี่สามให้ด้วยนะ
โอ้ปอมักสี่สาม
อืมสี่สามกับสามหนึ่งมากมาก
อืม จับเด่นเอาเด้อเบิกทรัพย์บ่จับให้หลายเบิกทรัพย์ซื้อกันโดยเบิดแล้วล่ะ ทักบ่บาทนี่พี่น้อง บอกว่ามันฝันดีนะ
อันนี้ของเบิกทรัพย์เนาะ
เคยถือกแม้กันฝันจังสี่เคยถือกสามตัว เคยแตกสามตัวนะ ฝันจังสี่จะได้ก็ถือกเลขสุเทียเห็นไหมเลขมันเข่าสุเทียนะแม่ก็เว้าเป็นแนวทาง ถ้ามากก็จังตามเด้อพี่น้องกสิว่าเลขออกแล้วเบิกทรัพย์จังมาเว้าเนาะ ขย่ามลงคลิปไปกับเบิ่งให้น้ำแน่เด้อค่ะเบิ่งบ่ซื้อก็ได้กดไลค์กดแชร์ให้ซื้อๆก็ได้พ่อแต่เบิ่งว่าพ่อแต่เห็นเลขนะโอ้ยรุ่นน้ำเบิกทรัพย์ก่อนมันสิถืกบ่ถืกเนาะค่ะเนาะ เอาให้ร่ำให้รวยเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้โชคดีบักคักเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ